สวัสดีครับ พุทธคุณพระเครื่องกลับมาพบกับทุกท่านอีกค่ำคืนหนึ่งนะครับสำหรับคืนนี้เอาเหรียญของหลวงปู่ทวดวัดช้างให้ มาให้ทุกท่านชมกันสองเหรียญนะครับ ก็เรียกว่าเป็นปัญหาโลกแตกนะครับสำหรับท่านที่ เสาะหาเหรียญหลวงปู่ทวดนะครับ โดยเฉพาะเหรียญรุ่นสองกับรุ่นสี่นะครับ ว่าเหรียญไหนเป็นเหรียญรุ่นสองเหรียญไหนเป็นเหรียญรุ่นสี่นะครับ เพราะว่า ด้านไม่ว่าจะทั้งด้านหน้าหรือว่าด้านหลังเนี่ย ก็จะ มีลักษณะเหมือนๆกันนะครับไม่ว่าเหรียญรุ่นสองหรือรุ่นสี่นะครับ ดูจากตรงนี้นะครับเนาะ ด้านหน้าก็จะเป็นหลวงปู่ทวดนะครับ วัดช้างให้นั่งขัดสมาธินะครับ แล้วก็มีช้างอยู่ด้านข้างเหมือนกันเลยนะครับ แล้วก็มีอักขระคาถาขอม รอบๆเหมือนกันนะครับ นะโมโพธิสัตโตอาคันติมายะอิติภควาเหมือนกันเลยนะครับ ข้างล่างก็หลวงพ่อทวดวัดช้างให้เหมือนกันนะครับ ส่วนด้านหลัง ก็เป็น อาจารย์ทิมนะครับวัดช้างให้ เหมือนกันนะครับ แม้ถึงแม้สองเหรียญนี้จะมีลักษณะที่มีผ่านการสภาพใช้มาแล้วนะครับก็ มีลักษณะเหมือนกันนะครับด้านหลังก็เป็น ท่านอาจารย์ทิมนะครับก็มีเขียนว่าพระครูวิสัยโสพล ทิมนะครับแล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นคาถา อักษรขอมนะครับนะโมพุทธ นะโมพุทธายะนะครับนะโม พะทะนะครับแล้วก็ จะพะกะสะนะครับ เหมือนกันเลยนะครับ แล้วจะแยกออกได้อย่างไรว่า เหรียญไหนเป็นรุ่นสองแล้วเหรียญไหนเป็นรุ่นสี่นะครับสมมุติว่า ท่านมี คนมานำเสนอนะครับให้ บูชาเหรียญนะครับถ้าเขาบอกว่าเหรียญรุ่นสอง แล้วเราจะรู้ได้ไงว่าเหรียญไหนเป็นรุ่นสองนะครับแล้วก็ หรือว่าถ้าเกิดว่าเขามานำเสนอว่าเหรียญรุ่นสี่ แล้วเราจะรู้ได้ไงว่าเหรียญรุ่นสี่ดูยังไงนะครับ วิธีการที่จะดูวันนี้ก็มาบอกให้ทุกท่านเพียงจุดเดียวเท่านั้นนะครับ ยังไม่ต้องไปดูเก๊แท้อะไรนะครับสำหรับการดู ว่า เหรียญเนี่ยเป็นเหรียญรุ่นสองหรือเหรียญรุ่นสี่กันแน่เพราะว่าถ้าเกิดว่า เช่าบูชาผิดรุ่นแล้วเนี่ยก็จะทำให้ เสียเวลาเวลานะครับแล้วก็ ก็เกิดความไม่สบายใจแล้วก็ราคงราคาก็แตกต่างกันด้วยนะครับ เพราะนั้นก็ จุดแรกที่เราต้องดูเลยว่า เหรียญที่เราจะดูเนี่ยตรงรุ่นไหมนะครับ ว่าเป็นเหรียญรุ่นสองหรือรุ่นสี่นะครับก็ ดูง่ายๆเลยนะครับแล้วหลังจากนั้นก็ค่อยไปดู ความแท้ของเหรียญกันอีกทีหนึ่งนะครับเนาะ ก็สำหรับเหรียญนี้เนี่ยเคยให้ทุกท่านได้ชมไปแล้วนะครับสำหรับคลิปก่อนหน้านะครับที่ บอกถึงรายละเอียดวิธีการดูตำหนินะครับของเหรียญรุ่นนี้นะครับ เหรียญนี้ยังไม่ได้ให้ทุกท่านดูนะครับ ก็เอามาให้ทุกท่านดูในครั้งนี้เป็นครั้งแรกนะครับ ก็โอเค เพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะครับจุดที่เราจะดูกันนะครับในการแยกเหรียญรุ่นสองหรือรุ่นสี่นะครับก็คือ จุดเดียวเลยนะครับง่ายๆนะครับ สายตาพุ่งไปตรงจุดนี้เลยนะครับก็คือจุดนี้ครับ ที่ผ้าประคตรัดเอวหลวงปู่ตรงด้านหน้านี้เลยนะครับ สังเกตเห็นง่ายๆเลยนะครับ ตรงนี้จะเป็นบั้ง ที่มีลักษณะของการตั้งขึ้นนะครับเนาะ ส่วนถ้าเป็น เหรียญนี้นะครับจะเป็นลักษณะของ แนวนอนนะครับ อ่าแล้วเหรียญไหนคือเหรียญรุ่นสองเหรียญไหนคือเหรียญรุ่นสี่นะครับ ถ้าเป็นตั้งขึ้นแบบนี้คือเหรียญรุ่นสองนะครับ อ่าถ้าเป็นแนวนอนแบบนี้ผ้ารัดประคตรัดเอว แบบธรรมชาติแบบนี้เป็นเหรียญรุ่นสี่นะครับ อ่านี่ซูมให้ทุกท่านดูกัน ครับอ่าเนาะที่เป็น แนวตั้งแบบนี้นะครับ นี่คือเหรียญรุ่น สองเนาะ อ่าก็จะเป็นผ้าประคต รัดเอวที่มีลักษณะตั้งขึ้นนะครับ เป็นสี่ อ่าสี่บั้งนะครับเนาะ ส่วนเหรียญรุ่นสี่นะครับ ประคตรัดเอวนะครับผ้ารัดอก นะครับจะอยู่ตรงเหนือข้อมือขวาข้อมือซ้ายหลวงปู่นิดหนึ่งนะครับ จะเป็นแนวนอนนะครับ ด้วยความที่เหรียญนี้มีสภาพใช้แล้วอาจจะดู ไม่ค่อยชัดเท่าไหร่นะครับแต่ก็พอ ให้เห็นได้นะครับถ้าเป็นแนวนอนแบบนี้คือ รุ่นสี่นะครับ โอเค ง่ายๆเลยนะครับเนาะ ก็อื่นๆก็ ไม่ต้องไปไม่ต้องไปดูเลยนะครับถ้าสำหรับในการแยก แยกรุ่นเฉยๆนะครับดูตรงจุดนี้เลยนะครับรุ่นสอง แบบนี้รุ่นสี่นะครับ แนวตั้งรุ่นสองนะครับแนวนอนรุ่นสี่แบบนี้นะครับ โอเค ก็ ดูง่ายๆนะครับเนาะหลังจากนั้นก็ พอแยกออกแล้วนะครับว่าโอเค ที่เขาเอามาให้เนี่ย เป็นเหรียญรุ่นสองจริงนะครับก็ค่อยดูรายละเอียด ของตำหนิอะไรกันว่ากันไปนะครับก็ สำหรับรุ่นสองนี่ก็ไปดูใน คลิปที่ผมได้ทำไว้นะครับในช่องได้เลยนะครับ หรือว่าจะไปดูของท่านอื่นๆนะครับพี่ๆเซียนพระท่านอื่นๆก็จำแนกไว้ ตำหนิไว้ให้ดูมากมายแล้วเหมือนกันนะครับ แล้วก็รุ่นสี่นะครับ เดี๋ยวมีโอกาสก็ค่อยมาเอาเรื่องของ ตำหนิเรื่องของจุดที่จะควรจะดูกันนะครับ ให้ มาให้ทุกท่านได้ชมอีกทีหนึ่งนะครับ ภายหลังนะครับสำหรับวันนี้ก็ น่าจะได้เวลาประมาณนี้นะครับ ว่ามาให้ดู ความแตกต่างนะครับ ระหว่างเหรียญรุ่นสองและรุ่นสี่นะครับ ก็ขออนุญาตจากลาทุกท่านไปด้วยเหรียญหลวงปู่ทวดเหรียญนี้นะครับ ขอให้ทุกท่านมีความสุขร่ำรวยเฮงๆกันทุกท่านทุกคนด้วยเถิดครับ ขอบพระคุณครับ สวัสดีครับ